ลีลาวดีสิได้ลำบ่
สากเด้อค่ะ
บุญข้าวสากว่าซั่น
ฤดูกาลฝนแล้ง เดือนสิบเพ็งบุญข้าวสาก แม่ก็หิวอยากข้าว เขาขังไว้ตั้งกว่าปี ยมพิบาลเพิ่นซี้ทางออกประตูไข รีบออกมาเร็วไว กะตาเตรียมมาพร้อม นึกว่าจอมแพงหลา มาทำบุญอุทิศส่ง ตรงเข้ามาฮอดแล้ว บ่เห็นแก้วลูกตน เห็นแต่ลูกเพิ่นเดินหาพ่อแม่แซวแซว ลูกโตขาแนวใดฮอดบ่เห็นหยังนา แม่มาของคอยถาม ถือกะตายืนเวิน ฟังเสียงเอิ้นอยู่วอนวอน วิ่งเข้ามาบ่แม่นซ้ำ เสียงเขาเอิ้นพ่อแม่เขา ลูกคำเอ้ย แม่ก็หิวยังข้าว แต่เช้าตรู่จนงายเงย คำแพงเอ้ย ของบุตรตา ช่างบ่มานำบ้าน บ่สงสารแม่บ่ลา แม่เดินหาจนขาอ่อน แม่เคยยำข้าวหมก แม่เคยโจกข้าวป้อน ยันเจ้าจนใหญ่มา เจ้าอยู่ไสน้อลา หรืออยู่เทิงศาลา แม่เลยวิ่งขึ้นไปส่อง มาเห็นหน้าลูกเจ้าของ เดี๋ยวมาพุ่นหัวพี่ ทั้งหลบลี้พองอยากอาย เจ้าจังแม่นเป็นไห้ ลืมพ่อแม่ผู้เพียรมา ไงเพียงลุงสูงเพียงอา มาสร้างลืมคุณแล้ว อย่างเขาแซวแซวถ่วง ลูกโตไปใส่หมู่ แม่ก็อดบ่ได้ ทั้งไห้พองอยากอาย ใหญ่หลายเด้อ ข้าวบ่มีอยู่ท้อง กินน้ำตาลงห้อง แม่ยืนจ้องเบิ่งหมู เห็นเขากินแตกจนจนทั้งคนทอนหาบเอา กินน้ำเขาบ่ได้ ฮ้อนว่าปานพื้นไฟ บายขึ้นได้สิบไวไว ว่าสิกินให้สมใจ มันก็กินบ่ได้ เคยไฟไหม้จีเผา ลูกคำเอ้ย แม่ก็หิวยังข้าว แม่ก็หิวยังข้าว หิวหลายจนโตสั่น หันใจลงบ่ฮอดท้อง ถึงเขาจ้องเบิ่งโต ว่าคันนั้นเสียงโห่ขึ้น ยมพิบาลเขาเรียกคืน แม่ยืนเก้อน้ำตาหลั่ง น้ำตาตกน้ำตาพัง อดสาเดินก้มหน้า เมียนำบ้านหมู่เขา เดินบ่ปากบ่เว้า ถือตาเป่ากลับคืนเมือ อดสาเปียไปนำเขา เศร้าลงสีเสลม เดินสมสารไปถึงบ้าน ยมพิบาลเขาจับผูก แม่มาอุกอังเอา ทั้งหิวข้าวบ่ได้กิน น้ำตารินหำนา แนมบุตรตาเห็นแต่ไง โชคดีเด้อดวงใจ แม่เบิกมือลาแล้ว บุตรตาแก้ว ให้เจริญเด้อ